ต้องมาเห็นรู้เห็นด้วยตนเองมันยากมากที่นี่อาตมาเคยเห็นในรูปสมัยก่อน เนี่ยเขาบรรยายว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คิดว่าเป็นเพียงฝันเพราะเราคงไม่มีโอกาสได้มา แต่วันนี้ฝันเป็นจริงโยมสวรรค์เปิดทางสวรรค์เปิดช่อง ก็อาศัยพระพุทธสามองค์นี่บารมีพระพุทธสามองค์ เมื่อกี้โยมพรเนี่ยถอดใจแล้วใช่ไหม พอถอดใจปุ๊บมันจะหลุดแต่ถ้าตั้งใจมันจะได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นการมาที่อย่าถอดใจ
หนู หนูหลบไป หลบไปทางนู้นก็ได้หลบไป
ถ้าถ้าถ้าถอดใจปุ๊บมันจะอะไรที่เคยหวังก็จะหลุดไปหมดแต่ถ้าเราตั้งใจมันก็จะได้สมปรารถนาแสดงว่าผู้ที่มาเนี่ย
เบนเบนจับน้องหน่อย ให้น้องข้ามไป น้องข้ามไป
บุญสูงมีความตั้งใจดีทำบุญด้วยกันอาตมาประทับใจเด็กน้อยน้องน้องฟางใช่ไหม
ค่ะ
ห้าขวบแล้วท่าทางหน่วยก้านเขาดีมากเด็กคนนี้
มาหนูมานั่งนี่ลูกมานั่งกับนั่ง
จะประสบความสำเร็จอยู่ วันนี้อาศัยบารมีพระพุทธทั้งสามพระองค์
แข็งแรงแรงมากเลย
อาศัยบารมีพระพุทธทั้งสามพระองค์ให้เรามาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวก
ให้ฟังได้เลย
มี
หมดแยะ
ชาวบ้านนำทางมา แล้วก็